สวัสดีครับ ผมครูอาจครับ ครูอาจกวนโจครับหรือว่าอรรถชัยบุญมวยไทยยิมครับ ก่อนอื่น ต้องขอออกตัวก่อนว่าพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ปกติผมไม่ค่อยถ่ายคลิปนะครับก็เป็นพี่ สาลินี ปัญญารชุนขอให้ผมได้อัด คลิปสักคลิปหนึ่ง ก็ขอบคุณครับที่อุตส่าห์ให้เกียรติ ก็เกี่ยวกับสถานการณ์นะเมื่อ2 เดือนที่แล้ว กว่าที่ว่าเกิดโควิด ที่จีนก็ตื่นตัวกันมากครับ เคร่งครัด ห้ามออกจากบ้านทุกคนนี่ปฏิบัติตามดีมากครับ เขาถือสถานการณ์ถือคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นมากๆครั้งหนึ่งตัวเลขก็จะ คือผู้ป่วยไม่เพิ่มขึ้นนะครับก็จะลงลงก็จะหายไปรักษาหายหายหาย แต่ว่าเมื่อ2 วันก่อนนี้มันมีตัวเลขเพิ่มขึ้นฮะ มันมาจากปัจจัยภายนอกปัจจัยภายนอกคืออะไรก็คือ จากผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ ทีนี้ก็เดือดร้อนแล้วครับ ในภาพรวม ตอนนี้ทางรัฐบาลจีนเพิ่งประกาศไปเมื่อคืนนะครับแล้วก็จะมีผล บังคับใช้ในวันนี้ครับเที่ยงคืน วันนี้วันที่27เข้าสู่เที่ยงคืนวันนี้เข้าสู่วันที่28ก็จะคือต่างชาติไม่ว่าประเทศ ไหน ก็เข้ามาประเทศจีนไม่ได้อีกครับไม่ว่ากรณีใดๆอาจจะยกเว้น เจ้าหน้าที่ทางการทูตหรือว่ามีเหตุจำเป็นอย่างอื่นก็อาจจะยังได้เป็นรายๆบุคคลไปนะครับ ส่วนคนที่มีวีซ่าอยู่แล้วก็คือยกเลิกโดยอัตโนมัติครับทุกกรณี ที่ผม ได้อ่านข่าวได้ดูมานะครับ ก็ พี่ๆน้องๆในวงการมวยที่ว่า เตรียมตัวจะมาก็ หาอะไรทำที่ไทยไปก่อนครับ ผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็อีก3 เดือนถึง4 เดือนนะครับที่ว่าประเทศจีนยังปิดนะครับเพื่อความปลอดภัยฮะ อยู่บ้านก็ปฏิบัติตัวให้เคร่งครัดตามที่ว่ารัฐประกาศออกไปครับ ผมเห็นหลายกรณีที่ว่า อยากสนุกสนานอยู่งี้มันน่าเบื่อ อย่าไปคิดแบบนี้ครับมันเป็นการเห็นแก่ตัวครับมันไม่ใช่ตลอดไปครับก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งฮะ ผมใช้ชีวิตแบบนี้มา2 เดือนกว่าๆครับก็อยู่ได้ครับ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นครับผมออกจากบ้านก็ไปซื้อ ของไปซื้อกับข้าวที่จำเป็นในตลาดแล้วก็มา ทำกันเองฮะ ก็จนสถานการณ์ดีขึ้น ค่ายถึงเปิดได้ อาทิตย์กว่าละแต่ว่าเราก็มีลิมิตในการที่ว่าจะรับ นักเรียนเข้ามาเรียน วันหนึ่งก็3รอบครับเช้าบ่ายเย็นก็ รอบละไม่เกิน4คนครับ เพราะว่าเราก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะไม่ปลอดภัยถ้ามาเยอะก็ดูแลยาก นี่เราก็กลัวบางทีผมคิดว่ารู้สึกส่วนหนึ่งก็จะเกรงๆไม่กล้ามาครับ ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรครับแล้วก็เปิดดูว่ามันสถานการณ์ ในภาคปฏิบัติจริงๆว่าเมื่อเปิดค่ายแล้วมันยังไงเป็นยังไงเราจะได้อ่านแนวทางไปด้วยครับ แล้วสถานการณ์นี้มัน ตอนที่เปิดมาใหม่ก็รู้สึกก็โอ้เยอะที่ว่าจับมาทีนี้เมื่อ2วันก่อนที่ว่า มันเหมือนตัวเลขจะเพิ่มขึ้นที่ว่ามาจากปัจจัยภายนอกที่ว่าคือจาก คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศครับ ทีนี้ความมั่นใจในการใช้ชีวิตตามปกติมันก็ เสี่ยง เหมือนยอดจองที่ว่าจะมาเรียนก็น้อยลงครับอันนี้ก็ธรรมดาครับเพราะผมเองก็คิดว่ามันต้องเป็นแบบนี้ครับ เป็นผมผมก็กลัวครับผมมีครอบครัวฮะถ้าผมไปที่อื่นเจอคนเยอะๆเงี้ย เอาผมกลับไปหาครอบครัวผมก็ไม่สบายใจใช่ไหมฮะ เผื่อ ติด เนี่ยอันนี้ไม่ติดหรอกครับแต่ว่าเผื่ออันนี้พูดเผื่อครับ ถ้าเราติดปุ๊บก็ไปเจอครอบครัวเขาก็มีโอกาสติดนะฮะ ทีนี้ก็ ยังไงอะฮะ ผมเห็นที่จีนนี่การ บริหารจัดการเรื่องนี้ดีมากครับประสิทธิภาพดีมาก ประชากร1,300 ล้านกับคนกว่าคนเมื่อเทียบกับตัวเลขที่ว่าติดเนี่ยก็คือน้อยมาก คือเอาอยู่ครับ แต่ของประเทศไทยเองก็60กว่าล้านใช่ไหมก็ ถือว่าตัวเลขสูงครับเทียบกับอัตราเปอร์เซ็นต์ ผู้ ที่ได้รับเชื้อกับ คนในประเทศทั้งหมดครับ และตัวเลขก็ไม่หยุดอยู่แค่นี้แหละครับผมคิดว่า เพิ่มขึ้นทุกวัน เสี่ยงขึ้นทุกวันแล้วทุกวันเนี่ยที่ไทยคือยังไม่มีมาตรการเด็ดขาด ใดๆทั้งสิ้นที่ว่า รัฐ ที่ว่าเห็นแบบว่าเห็นชัดเจนว่ามันควรจะ ไปในทิศทางนี้ทิศทางนี้ เหมือนยังไม่มีนะครับ ยังไม่ชัดเจนแต่แรก แม้ จะประกาศพรบฉุกเฉินแต่ว่า <laughs> อันนี้ก็คือ แต่ทิศทางในการ ยังไงอะการรักษาผู้ป่วยหรือว่าอันนี้ต้องชื่นชม ทีมแพทย์และ ทีมแพทย์หมอพยาบาลครับที่ทุ่มเท แรงกายแรงใจเหนื่อยครับเหนื่อยจริงๆหมอพยาบาล แต่เมื่อวานก็ รอมวแล้วกันนะ สาธารณสุขก็มาพูด ออกมาในแนวทำนองที่ว่าหลายๆคนก็รู้ครับไม่น่าฟังครับ รมว.คนนี้ก็ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าครับ ก็ล้มเหลวแต่แรกแล้วล่ะครับ ที่ว่าควรจะ จำกัดจำนวนคนที่เข้ามาในประเทศ แรกๆที่เกิดเรื่องนะครับ แต่ว่าไม่มีการอะไรใดๆทั้งสิ้น มาตรการตรวจตาก็ไม่มี คนที่ติดตามผมมาก็เห็นผมลงคลิป อะไรข่าวสารที่ว่าต่างชาติบอกว่าทำไมมันเข้ามาได้ง่ายจังประเทศไทย ไม่มีการคัดกรองที่ดี แม้กระทั่งล่าสุดคนไทยที่ว่า กลับมาจากอเมริกาหรือเปล่าครับ ที่นั่นที่เริ่มจากอเมริกาเขาตรวจเข้มมาก มาต่อเครื่องที่ดูไบเขาตรวจอย่างเข้มข้นนะฮะ หลายด่านด้วยหลายชั้น พอมาที่ไทยปุ๊บ สนามบินไทย เอาเดินเข้ามาได้สบาย เจ้าหน้าที่ไม่ตรวจสักคน ยื่นพาสปอร์ตแล้วเข้ามาได้สบาย ครับ มาตรการ แตกต่างกันชัดเจนครับ ตรงนี้ก็เป็นความล้มเหลวในการบริหาร ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรครับ ของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ครับ ก็คุยมาสักพักครับ ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็ ตัดเองพูดเองก็ น่าจะประมาณนี้ครับ ครับ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองและผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปนี้ด้วยกันนะครับ ผมครูอรรถครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน สวัสดีครับ